หางพ่อปู่
ไปเลย
แม่เสียนหนึ่งเสียนหนึ่ง
เราตามไปเลยนะคะทุกคนนี่ค่ะลำตัวพ่อปู่นะคะ
นี่แม่เราตัวผู้ปู่คนนี้
นี่ลำตัวพ่อปู่องค์ทองอุ้ยสวย นี่ขนาดว่ายังทำไม่เสร็จนะทุกคน นี่คือยังไม่เสร็จอุ้ยสวยมากทุกคนดูสิ อุ้ยสวยสวย ดูสิลำตัวท่านทองอลามเลย นี่ สวยอะทุกคน พ่อปู่มีสองด้านนะคะท่านนู้นด้วย เนี่ยค่ะ แม่เก็บภาพมาฝาก สวยงามมากเลยทุกคน วัดใหม่นะคะนครปฐมนะคะทุกคน นี่ค่ะ
น้ำตกแล้วก็ห้าม
น้ำตกจำลอง
น้ำตกจำลองแล้วก็อันนี้ค่ะมือ ไม่มือเยอะเลยนะที่จริงนะ
เขาจะพาไปน้ำตกจำลองด้วยค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ โหแม่ถ่ายได้หลายช็อตเลยอุ้ยนี่ไง ทุกคนเห็นไหมอะไร เห็นไหมนี่ ความสวยงามนะทุกคน เนี่ย
ขาโยนเหรียญ
เนี่ย
แลกเปลี่ยนได้นะครับทางด้านนี้นะครับ5 บาท10 บาท20 บาทก็ตามกำลังศรัทธานะครับจบปัจจัยของท่านใส่ตู้นะครับปัจจัยใส่ตู้แล้วก็หยิบเหรียญ
คืออะไร อ๋อเมื่อกี้ไปหยอดไปแลกเหรียญมานะคะทุกคน เหรียญบาทเหรียญเนี้ย จะโยนเข้าตรงนี้ นะคะโยนใส่บาตรนะคะ ทางนู้นโยนแล้วเดี๋ยวไปดูกัน ใครโยนเข้ามั่งเอา
โยน
เก่งมากเลยลูกไหนโยนเข้าเหรอคะ เดี๋ยวแม่ถ่ายให้อ่ะไหนโยนตรงไหนเอ่ย ได้โชคลาภกันก้อนใหญ่เอาที่อันแรกเลยเอาอีกเอาให้ได้ เบาสิสูเด้งก่อนดิลูกเด้งก่อน
แป๊บเดียวมันจะไปอยู่ที่อ้วนกว่า
<laughs> อ่ะ ได้แล้วเหรอเก่งมากอ้าวตัวไหน ไหนแม่โยนมั่ง
โยนเลยโยนเลยโยนที่อย่างเงี้ย
นะทุกคนใช้เหรียญนี้นะคะเราต้องไปหยอด กล่องบริจาคแล้วก็ได้เหรียญมาอย่างนี้ นะคะแล้วก็โยนใส่ว่าเราอยากได้อะไรมีได้ลาภก้อนใหญ่หมดเคราะห์รวยทรัพย์รับโชคนู่นเยอะเลย แม่เดี๋ยวแม่จะลองดูตัวนี้ว่าแม่จะได้ไหม อ้าว อีกนิดนึงอีกนิดนึง เอาอีกนิดนึงโอ้ยไม่ได้ทีแล้วแม่นะ เย้ นะแม่ได้แล้ว
เอาไว้เอา
เอาโยนกันใหญ่เอา
แม่เอาที
ได้ไหม เอาแบบเล็งก่อนดิแล้วค่อยโยน โอ้อ้วนได้ครบหมดยัง
เกือบแล้ว
เกือบแล้ว ไม่เก่งจัง เขาบอกว่าเอาเหรียญเอาปัจจัยใส่มือเอ่ยชื่อนามสกุลแล้วกล่าวว่า นางสาวธิดาใจคงและครอบครัว อะทังเม ยานังโหตุสุขิตาโหตุยาตโย หมดแล้วค่ะทุกคน
ก้านกล้วย
กว่าจะได้ ไป ก้านกล้วยเหรอ โอ้น้ำตกจำลองคน เหมือนเป็นไอ้นี่เลยเนาะพ่อ เป็นช้างอ่ะ เป็นเศียร ไหมทุกคน เหมือนเป็นเศียรช้างสามเศียร เศียรเนี่ยใช่ไหม ถ้ามองดีๆเนาะเป็นช้างเป็นรูปเศียร เศียรหลวงพ่อ สวย